นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยครับแต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับว่ารถเครื่องแค่นี้จะวิ่งแรงไหมนะครับแคมเปญสำหรับช่วงตรุษจีนนี้นะครับเรามีแคมเปญดาวคนละครึ่งนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับบัส The Star Promotion นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถยนต์ A-Class นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น Generation ที่สี่นะครับสำหรับ A-Class ก่อนหน้านี้จะเป็นมาจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นทรง Hatchback นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ ในประเทศไทยนะครับก็ได้นำ A-Class ที่เป็นรุ่นซีดานมาจำหน่ายนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะไปรีวิวรุ่นที่คุ้มค่ามากๆสำหรับ A-Class คันนี้นะครับก็คือเป็นรุ่น A สองร้อย Progressive นั่นเองครับ สำหรับการดีไซน์ Generation A-Class รุ่นนี้นะครับก็จะมีการทำตลาดด้วยทรงซีดานนั่นเองครับจะไม่ได้ทำตลาดในรุ่น Hatchback แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าด้านข้างรถนะครับของรุ่น A-Class รุ่นนี้นะครับจะมีตัวความยาวที่มากขึ้นสำหรับดีไซน์ด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่าเป็นการออกแบบ ใหม่ๆนะครับ แบบ Shark Nose หรือตามรุ่น ซี แอล เอส นั่นเองครับในส่วนของหน้ากระจังนะครับรุ่นนี้ก็จะมีการใช้หน้ากระจังโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะครับตรง Diamond Grille ก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะครับเป็น Black High Gloss นะครับ สำหรับตัวไฟหน้านะครับรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับที่ให้แสงสว่างสีขาวนะครับ ภายใต้ของกันชนนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการซ่อนด้วยเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดหกจุดนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้เราจอดได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่ถูกติดตั้งในรุ่น A-Class รุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ใน Compact Car ของ Mercedes-Benz ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับที่มาพร้อมกับระบบ Turbo Charger นะครับ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับว่ารถเครื่องแค่นี้จะวิ่งแรงไหมนะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับสามารถรีดพละกำลังแรงม้าออกมาได้สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับในส่วนของระบบเกียร์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าอัตโนมัติเจ็ดสปีดนั่นเองครับที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ในส่วนของอัตราบริโภคน้ำมันนะครับจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ สำหรับการดีไซน์ด้านข้างของรถยนต์รุ่น Progressive รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยล้อที่เป็นสีเงินนะครับ มีความดีไซน์ที่เน้นเรียบ หรูนะครับ มีสไตล์ รุ่นนี้ยางจะมีขนาดอยู่ที่ สองศูนย์ห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ข้อดีสำหรับขนาดยางนี้นะครับ เราจะได้ในเรื่องของความนิ่มนวล และยางรุ่นนี้นะครับ ทุกล้อนะครับ มีขนาดกัน เราก็สามารถที่จะสลับหน้าหลังตามการใช้งานได้เลยครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเสื่อมสภาพของตัวยางครับ และสำหรับข้างรถนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีการตกแต่งที่ใช้วัสดุที่เป็นโครเมียมนะครับ ตามขอบประตูต่างๆนะครับ ที่เพิ่มลุคความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างดีเลยครับ และที่มือเปิดประตูนะครับ รุ่นนี้ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมเช่นกัน แต่เราก็แฝงด้วยออปชันนะครับ Keyless Go นั่นเองครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราทัชด้านนอกนะครับ ตัวรถก็จะทำการล็อกให้เรา และเมื่อเราสอดมือเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ารถได้อย่างง่ายดายเลยครับ บริเวณด้านหลังนะครับ การดีไซน์นะครับ บริเวณฝากระโปรงเราจะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นลักษณะ built-in บริเวณฝากระโปรงไว้นะครับ ที่ให้รถดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของแรงลู่ลมตามหลักอากาศของพลศาสตร์เลยครับ ในส่วนของการดีไซน์ไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่เพิ่มความส่องสว่างได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ ในส่วนของกันชนนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นกันชนในฉบับของ Progressive นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตนะครับ ในเรื่องของปลายท่อก็จะมีปลายท่อคู่ที่เป็นโครเมียม แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมตรงกลางเช่นเดียวกันครับ และบริเวณด้านบนของป้ายทะเบียนนะครับ รุ่นตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังให้นะครับ ในช่วงที่เราเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวกล้องก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยครับ แล้วบริเวณสัมภาระด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ความจุสัมภาระที่กว้างขวางนะครับ และเรายังสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันการพับเบาะได้นะครับ ที่เพิ่มสเปซการเก็บของให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการดีไซน์ด้านในของรถยนต์ A-Class รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ความทันสมัยเข้าด้วยกันนะครับ เราจะสังเกตว่าบริเวณเรือนไมล์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการรวมเรือนไมล์เข้ากับหน้าจอวิทยุนะครับ เป็นจอเดียวกัน ที่ทำให้รถดูทันสมัยสุดๆเลยครับ และสำหรับบริเวณช่องแอร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ เป็นเทอร์ไบน์นั่นเองครับ ก็คือ คล้ายๆไอพ่นของเครื่องบินเจ็ตเลยครับ ที่เราสามารถบิด ขึ้นลงได้อิสระนะครับ ปุ่ม Control Air นะครับ ก็จะเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ที่ผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ดิจิตอลเข้าด้วยกันนะครับ มันก็จะมีการปรับในเรื่องของอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ความแรงของพัดลมรวมถึงตัวโหมด Air Auto นะครับ มีไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ สามารถปิดได้ ส่วนตัวสุดท้ายด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับทิศทางของลมแอร์นั่นเองครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นการดีไซน์พวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับ ที่เป็นสามก้าน มาพร้อมกับระบบ Paddle Shift นะครับบริเวณหลังพวงมาลัยนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เพียงแค่กดหลังพวงมาลัยตรงนี้เองนะครับ และบริเวณหน้าแป้นของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ที่เราสามารถ control หน้าจอวิทยุและหน้าจอเรือนไมล์ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับสำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยรูปเบาะนะครับ ที่เราสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบบันทึกตำแหน่งได้สูงถึง สาม ตำแหน่งนะครับ ที่พร้อมบันทึกในเรื่องของตัวกระจกมองข้าง แล้วก็ตัวเบาะเข้าด้วยกันครับ trim ในเรื่องของการตกแต่งบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัวคาร์บอนนะครับ carbon look เป็นวัสดุที่ทำเหมือนคาร์บอนเคฟลานั่นเองครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสีดำบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับสำหรับปุ่มควบคุมในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ก็จะใช้เป็นเทคโนโลยี Touchpad นะครับ ที่เราสามารถ control ลากนิ้วนะครับ แล้วก็กดลงไปได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ หน้าจอรุ่นนี้นะครับ จะเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถ control ผ่านการ touch screen ได้เลยครับ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วของเรานะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยครับ รุ่นนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวฟังเพลงวิทยุรวมถึง Bluetooth Audio นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับรุ่นนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยครับสำหรับการเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay บริเวณด้านบนของที่วางแก้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีช่องเสียบที่เป็นสัญลักษณ์รูปมือถือ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี Type C ตรงนี้เข้ากับตัว iPhone ของเรานะครับ ไอคอนต่างๆของ iPhone นะครับ จะไปเด้งขึ้นที่หน้าจอรถของเราเลยครับ ที่รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัว Google Map นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น JOOX เป็น ไลน์ แล้วก็ Spotify นะครับ ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ รองรับระบบการสัมผัสของหน้าจอรถได้เลยครับ บริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีปุ่ม Dynamic Select นะครับ เพียงแค่เราโยกขึ้นหรือโยกโยกลงนะครับ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับ ในโหมดที่เป็น Standard ของตัวรถนะครับ ก็คือโหมด Comfort นะครับ เน้นการขับขี่แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการประหยัดน้ำมันก็จะอยู่ในโหมด Eco นะครับ แล้วก็ Sport ก็จะเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่ตอบสนองคันเร่งได้อย่างดีนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเราจะมีความแน่นขึ้นนะครับ และโหมดสุดท้ายก็คือโหมด Individual นะครับ ที่เราสามารถปรับแต่งตามการใช้งานของเราเองได้นะครับ และบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มในเรื่องของตัวโหมดจอดอัตโนมัตินะครับ ที่ตัวรถจะทำการหาพื้นที่จอดให้เราเลยนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์ที่มีบริเวณด้านหน้าและด้านหลังเป็นตัวคำนวณในการจอดนะครับ ที่เราสามารถปล่อยพวงมาลัย ปล่อยคันเร่ง แล้วก็ให้รถเข้าจอดตามช่องได้เลยครับ บริเวณโคมไฟด้านบนนะครับ เราจะเห็นว่ามีการตกแต่งด้วยไฟที่เป็นลักษณะคริสตัลนะครับ ที่เพิ่มความหรูหราให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และบริเวณตรงกลางของโคมไฟนะครับ เราจะเห็นว่ามีปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ อันนี้ปุ่มจะเป็นช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เราสามารถกดได้นะครับ และบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มมี อันนี้ก็คือเป็นปุ่ม Mercedes Me ที่เราโทรหา call center นะครับ เพื่อขอข้อมูลต่างๆได้นะครับ และบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านด้านหน้าไปอีกก็จะมีที่วางแว่นนะครับ ที่เราสามารถเก็บเข้าไปได้นะครับ เบาะภายในนะครับ จะเป็นเบาะที่หุ้มด้วยหนัง Artico Leather สีดำนะครับ มีการดีไซน์เย็บ เป็นตรงกลางนะครับ เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ ที่สำคัญนะครับ เบาะที่นั่งด้านข้างนะครับ จะเป็นระบบปรับแมนนวลนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านข้างด้านด้านนี้นะครับ ส่วนด้านคนขับนะครับ จะเป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ การออกแบบที่นั่งด้านหลังของ A-Class รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีตัว Headroom ที่สูงมากขึ้นนะครับ อย่างผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ยอาจจะไม่เป็นปัญหาเลยครับ ก็คือถือว่าเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ตัว Legroom นะครับ ก็จะถือว่าเหลือเฟือเช่นเดียวกันครับ วัสดุที่ใช้นะครับ เป็น Artico Leather เช่นเดียวกันแบบด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดครับ แล้วก็ตัว ตรงกลางนะครับ ก็จะมีพนักแขนนะครับ ให้รู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้ว สอง ช่องให้นะครับ และสำหรับบริเวณคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C ให้ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ชาร์จไฟได้อีก สอง ช่องครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรถยนต์ เอ สองร้อย Progressive คันนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด้านนอกด้านใน แล้วก็รวมถึงเครื่องยนต์ด้วยนะครับสำหรับค่าตัวของรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ สามารถทำให้ลูกค้าจับจองรถยนต์ Mercedes-Benz ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยราคาเปิดตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ และที่สำคัญครับ แคมเปญสำหรับช่วงตรุษจีนนี้นะครับ เรามีแคมเปญดาวคนละครึ่งนะครับ เพียงลูกค้าออกดาวแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ยังไงนะครับ สนใจสามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่ผมนะครับ บาส ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ หก หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องออน ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของ The Star Promotion เราจนจบนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ